อนงมีกินค่ะ โอ้โอ้อนงไม่ต้องการให้ใครมาเลี้ยงดูหรอคะ No thank you.
ฮีกลับฮีกลับกลับ วันนี้รถม้าพาทัวร์ชวนคุณอนงมาตามหาคุณพระที่ The Riverside Restaurant ลำปาง ร้านอาหารริมแม่น้ำวังที่เอ่ยชื่อขึ้นมาใครก็ต้องรู้จัก เพราะว่าเขาเปิดมานานกว่า สามสิบแปด ปี ใครที่เคยมาก็จะรู้เรื่องรายการอาหารของเขา เพราะว่าเมนูยาวถึงยะลาก็ว่าได้บ่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ไทยเทศเมนูครับข้าวเมียงก็มี แล้วรสชาติของเขาก็ทำถึง signature ที่ต้องห้ามพลาดของที่ร้านก็คือแกงฮังเล ซึ่งเป็นอาหารประจำจังหวัดลำปางปีนี้ อีกทั้งยังมีเมนูพิซซ่าหน้าแกงฮังเลที่ทางร้านคิดค้นขึ้นมา อนงทานเข้าไปแล้วถึงกับตาลุกวาวเพราะว่าถึงเครื่องสุดๆ แล้วนอกจากเมนู signature ยังมีข้าวผัดปลาดุกฟู ซี่โครงบาร์บีคิวอบลมควัน หก ชั่วโมง ยำปลาแห้ง ขาหมูเยอรมัน และไส้อั่วสุดแม่แห ของดีของเมืองเขลาง บอกเลยว่าเมนูที่แนะนำไปห้ามพลาดสักเมนู แถมบรรยากาศดีมีที่นั่งให้เลือกหลายมุมพร้อมดนตรีสดเพราะๆ The Riverside Restaurant ลำปาง เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง ห้า ทุ่ม ร้านตั้งอยู่บนถนนทิพย์ช้าง สังเกตง่ายๆก่อนถึงสะพานออเรนจ์ทางร้านแอบกระซิบว่าใครที่ตามมาจากคลิปนี้รับไปเลยส่วนลดรายการอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์
อุ๊ยอนงต้องไปตามหาคุณพระนี่นะ ลืมตัวไปดีกว่า
Just my